สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็อันนี้เป็นการทดสอบเนาะเป็นการทดสอบนะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะลองทดสอบเข้ามาเตะ ร่วมกับผมกับพี่พงศ์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวกำลังจะชี้เป้าไปนะครับ เพราะว่าเย็นนี้พี่พงศ์ สองทุ่มครึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเราจะมี แข่งรอบ final round อันนี้พี่พงศ์อยู่กับผมไหมฮะ ฮัลโหล
ครับ
ยังอยู่ใช่ไหมพี่พงศ์ขอเสียงนิดนึงเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเสียงพี่พงศ์จะเอ็กโคไหมนะวันที่ณตอนที่เราทดสอบจริงเนาะ
สองทุ่มครึ่ง มีอะไรครับ อยู่ครับ
โอเคครับเพื่อนๆใครอยากมาร่วมเตะก็
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงผมไหม
ลงมาที่ห้องข้างล่างได้นะได้ยินฮะได้ยินฮะ
ได้
ครับ มาห้องฟุตบอลหนึ่งได้นะเพื่อนๆนะครับ
ครับ
นะมีผมกับพี่พงศ์อยู่สองคนนะตอนนี้ทดสอบอยู่เราลองไปเตะกันดูสักนิดนะพี่พงศ์นะครับแล้วก็ระหว่างนี้เราจะ ลอง เรื่องทดสอบเรื่องเสียงกันด้วยแล้วก็เรามีการทดทายผลนะสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ลงเตะพี่พงศ์ มีสิทธิ์ที่จะมาอะไรทายผลชิง
ครับ
ได้ soul fragment นะเม็ดทองเลย นะครับ มาลงทายผลได้ถึงแม้ใครจะไม่ได้มาลงเตะนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆในไลน์ด้วยนะครับ
นะครับ เหมือนเน็ตผมจะช้าๆหน่อยนะผมไม่ควรจะเป็นคนเปิด แต่มาอยู่นะมาอยู่นะ I'm still playing โอเค
ใช่ใช่ delay เน็ต delay
เน็ตผมหรือเน็ตใครเน็ตผมใช่ไหม
เน็ต
น่าจะเน็ตผมอะถูกไหมเพราะผม stream
พี่ได้ยินเสียงผม real time ไหม
ได้ ยินแบบ real time เลย
เน็ต
แต่ว่าหน้าจอผมอะเหมือนกับจะช้าๆหน่วงๆนะ
อืม
หน้าจอผมออกจะช้าๆหน่วงๆนะ
อ่า
เริ่ม smooth นิดๆแล้วเริ่ม smooth นิดๆแล้วเดี๋ยวลองดูนะ เริ่ม control ได้ นั่นมากขึ้นแล้วมันน่าจะโหลดโปรแกรมอยู่ฮะเมื่อกี้พอดีตัว Microsoft ผมไม่เคย นี่ฮะไม่เคยใช้งาน
ครับ
ตอนนี้คิดว่าน่าจะโอเค smooth ขึ้นนะลองดูพี่พงศ์ ขอเสียงพงซ่าหน่อยครับ
สวัสดีครับ
มาได้อยู่นะผมว่าตอนนี้เริ่ม smooth นะน่าจะเริ่ม smooth ฮะ เดี๋ยวรอจังหวะ
บอลอยู่ไหนพี่
ประมา ณนาทีที่3ประมาณนาทีที่3เสียงน่าจะเริ่ม smooth ละ ไม่มีใครเก็บของด้วยฮะ เสียงพี่พงษ์ยังเอ็กโคไหมพี่พงษ์ลองฟังดูมันเอ็กโคไหมฮะ
ไม่มีครับ
smooth ใช่ไหม เชิญชวนเพื่อนๆ นะครับ สองทุ่มครึ่งเจอกันนะครับ เอาละฮะ Crypto Rock กำลังจะซัดลูกแรกครับ พร้อมกับเก็บของฮะให้หมดเลย นะครับ พี่พงษ์ช่วยเคลื่อนตัวด้วย <laughs> อย่ายืนนิ่งๆฮะ
อืม
ค้างหรือเปล่า
ฟังไรอยู่ไง
เดี๋ยวผมจะ
อ่ะ
ฟังไลฟ์อยู่ด้วยใช่ไหมโอเคขอบคุณฮะช่วยกันทดสอบวันนี้มีพี่พงษ์มาช่วยทดสอบนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เรียกว่าคู่เดือดเลยนะคู่เดือดเลยนะครับ รางวัลที่1นี่เป็น mini chicken T-shirt นะราคา3ครับนะฮะ เตรียมพร้อมไปแล้วนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนมาร่วมนะถ้ามาสะดวกมาร่วมอยากให้ทุกคนมาร่วมนะครับนะแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับเรา ครอบครัวก็ต้องมาก่อนเนาะ อุ้ยโอ้โหพี่พงษ์เอาผมยิงเหรอเนี่ย ยังไงนะมันมาแตะตัวผมใช่ไหมยังไง1
ผม
เท่าเหรอ
ใช่
โอ้ ว่าอะไรอะเนี่ยพงซ่า ตอนนี้ในไลฟ์เสียงโอเคไหมพี่พงษ์ ผมลองดูไปด้วย
ก็โอเคอยู่นะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะพี่พงษ์นะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ดับแล้ว
มาเลยพี่โดมาเตะกันหน่อยฮะพี่โดฮะ พี่ดีนะพี่ดีนะมาเตะกันได้ครับคุณเกิกกิจนะครับคุณเกิกฤทธิ์นะ ตอนนี้น่าจะโอเคขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงแรกมันน่าจะอินเทอร์เน็ตผมมีปัญหานิดนึงนะครับ ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วน่าจะเริ่ม
อันนี้เรา
smooth นะถ้ายังไม่ smooth คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ๋ออยากไลฟ์ออกไปพี่ดีอยากไลฟ์ออกไปฮะผมว่าน่าจะเริ่ม smooth นะครับ ตอนนี้ในไลฟ์ พี่ดีมาเตะกันได้นะพี่ดีลงมาห้องฟุตบอลหนึ่งได้นะตอนนี้ยังไอ้นี่อยู่นะ ยังเตะกันอยู่ฮะครับ
เอาละ
เดี๋ยวมัวแต่ไปตอบพี่ดีเขาเดี๋ยวก่อนฮะ อ๋อขอบคุณมากครับพี่ดีขอบคุณมากฮะครับ เออใช่ใช่พี่โดผมก็คิดว่าอย่างนั้นฮะให้มัน warm ถูกใช่ใช่ใช่ <laughs> อันนี้จริงอันนี้จริงเหมือนต้องให้มัน warm นิดนึงนะ
เอา โอ้โห
ตอนนี้น่าจะโอเคขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงแรกน่าจะ โอ้ขอบคุณผู้ชมทั้ง4ท่านด้วยนะครับก็มี1นะครับมี Crypto Rock เองนะครับพงซ่านะพี่ดีแล้วก็พี่โดนะชมกันอยู่4ท่านนะ แหมเอามาพี่ดีมาเข้าทีมไหนมาพี่ดี
ทีมไหนก็ได้
เลือกทีมเข้าได้เลยนะพี่ดีนะ หรือมาดูเฉยๆดี ครับ
โอ้โห
เอาแล้วจอเล็กด้วยผมดูไม่ค่อยออกเนี่ยผมจะวิ่งยังไงดีฮะเนี่ย
เมื่อกี้เสียงใน YouTube อะไม่ค่อยกระตุกแล้วโอเคดีขึ้น
ค่อยแล้วใช่ไหมฮะพอดีผมน่าจะต้องเปิด warm up ไว้สักหน่อยหนึ่งอย่างพี่โดเขาบอกนะ เฮ้ยโอ้โห
เอา
โอ้โห
ตัวตึงของผม
ตัวล็อก
เราดู
อ่ะมาพี่ดีมาอยู่ทีมผมมา ช่วยกัน
เชิญพี่โดมาคนนึง
จะลุมผมเหรอ
โดน่าจะทำงานอยู่ฮะตอนนี้ วิ่งเป็นเส้นสวยเลย เอ๊ะเราไลฟ์ออกไป ไลฟ์ออกไป มันจะเป็น ผมก็ต้องเป็น inspector อ๋อโอเคก็เอ๊ะมันก็จะเห็นแผนของทั้งคู่เนาะ เอ๊ะแล้วมันจะมีคนแอบดูไลฟ์หรือเปล่าเดี๋ยวก่อน ไลฟ์เอาไว้ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ พี่ไม่ได้แข่งไหม
ฮะ
พี่ไม่ได้แข่งจะเห็นได้ไง
ยิ่งคนไม่ได้แข่งอ่ะงั้นเดี๋ยวผมออกผมไปเป็น inspector เอามา คือ inspector นี่ยิ่งหนักเลยนะเห็นทั้งคู่เลยนะเห็นแผนของทั้งสองทีมอ่ะ มา เออ เป็นไรไหมแต่เพื่อความสนุกนะผมว่านะยังไงดีเดี๋ยวผมลองดูว่ามันปรับอะไรได้เปล่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมอาจจะเห็นแผนหมดเลยไงแต่ทีเนี้ยถ้าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามอ่ะมาดูไลฟ์อ่ะ เขาก็จะเห็นแผนของฝั่งตรงข้ามด้วยเออ
อ๋อ
อุ้ยแต่ผมอยากไลฟ์มากเลยอ่ะทำยังไงดี มันได้ลุ้นกันดี เราขอความร่วมมือของทีมได้ไหมเราขอความร่วมมือขอความซื่อสัตย์จาก ทั้งสองทีมได้ไหมว่าไม่เปิด YouTube ดูไลฟ์อย่างนี้ได้ไหม เนาะ
ไม่ไม่ต้องไลฟ์ได้ไหมแล้วก็ทำไอ้นี่อ่ะทำเป็นคลิปเลย
เดี๋ยวลองปรึกษา
อืม
ผมไม่อยาก หมายถึงยังไงนะพี่ดีครับ
ทำคลิปเลยไม่ต้องไลฟ์
ต้องไลฟ์เหรอ ผมขี้เกียจมานั่งทำอีกรอบ
อืม
<laughs> ไม่ใช่อะไร อันนี้สาเหตุที่แท้จริงนะ คือขี้เกียจมาตัดต่อขี้เกียจมาไอ้นั่นเป็นอีกรอบอ่ะพี่ดีคือแบบอยากไลฟ์สดไปเลยอ่ะแบบว่าให้มันจบไปเพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นกิจกรรมแบบเล่นเนาะ ก็เลยแบบ
อืม
เดี๋ยวอาจจะลองขอความร่วมมือของทีมที่เราจะไลฟ์สดนั่นก็คือทีม Snowman เนาะทีม Snowman กับทีมอันนี้ฮะ ทีม หูเขียวนะซึ่งผมเชื่อใจทั้งสองท่านแล้วกันนะครับนะครับทำข้อตกลงกันนะ ว่าให้เล่นให้เปิดเล่นอย่างเดียวนะห้ามกดดูไลฟ์เด็ดขาดเนาะ ได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องไลฟ์ได้ไหมแล้วก็ทำไอ้นี่อ่ะทำเป็นคลิปเลย
ความจริงเราก็มาร่วมสนุกกันอยู่แล้วอ่ะร่วมสนุกกันอะไรอย่างนี้มากกว่าผมว่า
นิดนึง ต้องไม่ต้อง
คือผมทำท่าอื่นได้ไหมผมทำยังไงได้บ้างที่ผมจะไม่เห็นเส้นทางการวิ่งของคนอื่นๆ
ทำไมถึงเห็นทำไมถึงเห็นล่ะ
เห็นถ้าเป็น inspector นะเห็นฮะ
อืม
เนี่ยอย่างผมเนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ยพี่พงษ์วิ่งยังไงพี่ดีวิ่งยังไงเนี่ยผมเห็นหมดเลย
ก็ไม่ต้องเป็น inspector ดิพี่
ไม่เป็น inspector เป็นจะให้เป็นอะไรเดียมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ละมันต้องออกจากเกมอย่างเดียวละถ้าออกจากเกมผมก็จะไม่เห็นอะไรเลย ไหม
อืม
เอาอย่างนี้ไหมอ่า
อ๋อหรือให้มัน delay
คนที่แข่งขันเท่านั้นที่เข้าได้
มันใช้ delay ได้ปะ เอ้ยแต่ความจริงมันก็ delay อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่น่ามี
ให้ให้
ใช่ใช่
ผลเนาะ
มัน delay อยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ มัน delay อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีผลฮะผมนึกออกละ
เอาแบบนี้แล้วกันให้คนที่เล่น
คือเพราะว่าถ้าเขาดูอ่ะเขาได้ดู delay พี่ดีผมนึกออกละไม่มีผลไม่มีผล เพราะฉะนั้นเนี่ย real time คือ real time ฮะ จังหวะที่วิ่งยังไงเนี่ยเขาไม่เห็นแล้วล่ะ ผมดูคลิปนะตอนนี้คือ
ทำไมถึงเห็น
โหมัน delay นาน delay นานฮะ
โอ้ยไม่ทันหรอก
delay จนเขาเตะกันไปแล้วอ่ะหนึ่งรอบได้ครับได้อยู่ เนี่ยพี่พงษ์เพิ่งพูดเรื่อง inspector เองอ่ะเออแต่ว่าในเกมนี่เตะกันไปจนหลายรอบละ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ โอเคถ้างั้นโอเคเลยฮะ stream ได้แม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เปิดไลฟ์แบบ delay 1 นาทีอ่ะพี่โดบอกนะ
เอ้า
เย้ชนะแล้ว
เอาเฉยเลย
อันนี้แบบไม่รู้มันกำหนดที่ไหนดิพี่โดว่า delay 1 นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่เป็นแบบเป็น default เนาะพี่โดเนาะมันก็ผมว่ามันก็ delay กันอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ทันกันอยู่แล้วอ่ะเนี่ยจนเอาขออีกสักนัดหนึ่งได้ไหมขออีกสักนัดหนึ่งได้ไหมผมจะดูไลฟ์ไปด้วยครับขออนุญาตพี่ดีช่วยหน่อยได้ไหมครับขอบคุณมากครับ
ได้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 
ผมอยากจะเห็นว่าระหว่างพี่ดีกับพี่พงษ์เตะกันไปแล้วหนึ่งราวเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ย ในจอเนี่ยเกมในเกมยังไม่จบเลยยังเตะกันไม่เสร็จเลยนะเนี่ย
กดเลยพี่พงษ์
อ่ะสตาร์ทได้เลยครับกดสตาร์ทได้เลยครับ
กดกดกด
โอเค เนี่ยผลเพิ่งแพ้ชนะกันไปเองอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ผมว่ามันได้อยู่นะมันได้อยู่ เนี่ยคืออันนี้รายงานสถานการณ์นะครับก็คือพี่พงษ์กับพี่ดีเนี่ย เตะกันละเนี่ยเตะไปละนี่เพิ่งจะเริ่มเองโอ้ delay กันเกือบ20 วิฮะ
ใช่ใช่ดีเลยเยอะ
ได้ผมว่าโอเคโอเคอยู่ฮะได้ได้ได้ไปกันต่อได้แบบนี้ นี่เตะกันไปครั้งที่สองละเนี่ยจะโอเค
ชนะแล้ ว
เรียบร้อยฮะ
นะ
จะสดกันแล้วเรา
เรียกว่าพงซ่าเขาซ้อมเขา warm up เขาอยู่ทีมที่หนึ่งนะเออเขาเป็นเต็งแชมป์นะพงซ่าเขาเป็นเต็งแชมป์นะเออ อย่าเพิ่งยิงบ่อยครับพี่พงษ์ฮะเดี๋ยวใช้ดวงหมดนะ ดวงก็มี
สิงสนามซ้อมเหรอ
ถึงสนามซ้อมนะเออ ว่าได้อยู่ได้อยู่เนี่ย delay กันเยอะ delay กันเยอะมองไม่เห็นอ่ะใครมาดูไลฟ์นี่เรียกว่างงอ่ะนึกว่าเตะสดหรือว่าย้อนหลังวะเนี่ยอะไรเงี้ยมึนแน่นอน
เร็ว
ปกติไลฟ์มันจะ delay อยู่แล้ว
มันจะ delay อยู่แล้วเนาะเอองั้นก็
ใช่ครับ เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เอาไปไปไป
หยุดหยุด
เอาแล้วมาเข้าข้อพงซ่าแล้วแต่ยากนะลูกนี้
ไม่ยากไม่ยาก
ไงจะชิ่งยังไง เอาโอ้โหมีใช้ของฮะ
เฮ้ย งั้นเราต้องไปมุมนี้
อ่ะ ยังไงมุมไหนยังไง
ไปมุมนี้
ครับพี่โด สบายใจนะตอนนี้น่าจะได้ฮะดีเลย์ช้ากันอยู่ฮะช้ากันเยอะเลย เอาว่าแต่พี่โดไม่ทำงานเหรอครับพี่โด วันศุกร์นะวันศุกร์นะวันนี้ งานเยอะกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง7ท่านด้วยนะฮะแหม ไม่รู้มาจากไหนกันนะครับวันนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับ มีฟุตบอลนัดสุดท้ายหลังจากที่เราเตะกันมาเกือบเดือนนะเพื่อนๆนะเตะกันมาเกือบเดือนนะฮะนัดนี้จะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนัดที่จะชี้ชะตาแล้วตอนนี้เราได้ทีมเต็งมาแล้วนะ
เดือนกว่า
นะครับเดี๋ยวผมไป ดูรายชื่อทีมนิดนึง ไปดูรายชื่อทีมเต็งนิดนึงนะ มา รายชื่อทีมเต็งนะฮะ ทีมสโนว์บอลนะฮะก็คือมีพี่พงษ์มี คุณเบนซ์คิริฮาร่านะแล้วก็มีน้องออยนะครับ นะครับแล้วก็มีคุณปัด นะฮะอันนี้ทีมที่หนึ่ง ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทีมหมูเขียวนะหมูเขียวมีคุณนกนันจพรนะครับมีคุณนัทคุง มีคุณบูมนะคุณบูมวันนี้แจ้งมาบอกว่าอาจจะไม่ นะมีต้องดูแลครอบครัวนิดนึงนะครับแล้วก็มีคุณอิม เดือดเลยเดือดเลยนะครับมาเชียร์กันได้นะครับคู่นี้จะเป็นคู่ที่ถ่ายทอดสดนะเพื่อนๆนะส่วนอีก2คู่นะครับ ก็จะเตะตามปกติส่วนคู่ชิงชนะเลิศเราจะ delay นิดนึงเพื่อรอให้2คู่นั้นเนี่ยเตะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราถึงจะ stream คู่ที่1ออกไปคู่เนี้ยคู่ชิงแชมป์ออกไป ตอนนี้ตารางคะแนนล่าสุดมาดูกันนิดนึง บอกว่าโอ้โหสูสีดูดีมากเพื่อนๆมีอยู่2ทีมนะฮะที่ชนะ3แข่ง4ชนะ3นั่นก็คือทีมที่1กับทีมที่6แล้วดันแมตช์เนี้ยแมตช์สุดท้ายนัดสุดท้ายเนี่ยเขามาเจอกันฮะ เดือดสุดๆบอกเลยเป็นการที่ชิงชนะเลิศที่เดือดมากนะครับว่าชนะ3มาทั้งคู่เลยแล้วดันมาเจอกันเองด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครชนะเนี่ยขึ้นแชมป์แน่นอนแล้วก็คนแพ้เนี่ยจะไปตกไปอันดับ2อันดับ3หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพราะมันมีทีมที่ชนะ2ครั้งนะครับก็อาจชนะขึ้นมาเป็น3เหมือนกัน มารอนะรอลุ้นรอดูนะ ทีมที่มีลุ้นก็จะมีเนี่ยทีมพี่ดีแบร์นะ Trouble Bullin นะ ที่ชนะ2ต้องยิงให้เยอะๆหน่อยยิงขึ้นมานะครับ เพื่อให้ประตูได้เสียมันดีกว่าอาจจะชนะทีมหมูเขียวได้ก็ได้ถ้าหมูเขียวแพ้ 3-0 นะ อ่ะมาลองดูกันต่อครับว่าเป็นยังไงบ้าง อยู่นะยัง 1-0 อยู่นะครับ แล้วก็อนาคตเราจะมีซีซั่น2ฮะ ขอเสียงพี่พงษ์พี่ดีหน่อยฮะสะดวก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ เราจะได้รู้ว่าเสียงมันมี Echo Delay อะไรไหมเนาะผมพยายามปรับไม่ให้มันมี Echo นะครับ
เออ
ก็อนาคตเราจะมีซีซั่น2นะเพื่อนๆมาเตรียมสมัครกันไว้เลยนะรางวัลเราแจกความจริงเราแจกทุกคนที่เข้าร่วมนะฮะ คือตอนเนี้ย ซีซั่นที่1นะเราได้มา6ทีมฮะเราได้มา6ทีมทั้งหมด24คนนะครับ ก็ทั้ง24คนนี้จะได้รับรางวัลทั้งหมดนะถ้าขาดเตะไม่เกิน2ครั้งนะฮะขาดเตะไม่เกิน2ครั้งจาก5ครั้งนะครับเราให้ทุกท่านเลยแจกรางวัลทุกท่านเลย ทีมที่1เนี่ยเราให้เป็นทีเชิ้ต3ครับนะของ Morning Moon Village เอาไปใส่เก๋ๆในเกมได้เลยนะครับแล้วก็รางวัลที่2ทีมที่2นะจะได้เป็นแว่นทักไลท์นะฮะที่เอาไปใช้ในเกม Morning Moon Village ได้เหมือนกันนะฮะ วันที่3ที่4ที่5ที่6ทุกทีมได้หมดนะเดี๋ยวมีใบแดงมีอะไรแจกให้ด้วยนะครับ ช่วยเตะเอาจริงกันด้วยฮะแหม
<chuckles>
นัวกันอยู่นะ
โอ้ย
เอาละเอาละพี่ดีพี่ดี พี่ดีผมแนะนำนะ เตะคนออกไปฮะเตะคนออกไปแล้วอีกตัวหนึ่งพี่ดีเตะบอลฮะ พี่ดีเล็งบอลให้ดีฮะ
มันจะโดนแล้วนะ
ขึ้นอีกนิดดิพี่ดีขึ้นอีกนิดดิขึ้นอีกนิดฮะ <laughs> มีช่วยมีช่วย
<chuckles>
เตะคนออกไปฮะเออนั่นแหละพี่ดีโอ้โหเข้าลูกสูตรฮะแหมมันต้องอย่างนี้ <laughs> 1-1แล้วฮะ แหม เจอลูกสูตร สุดจริงลูกนี้
เปล่า
บอลไม่เล่นนะเล่นคน
ประมาณเลย
เราจะลองทดสอบกันอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะปิดไลฟ์กันไปนะครับเราเป็น demo version นะฮะ ทดสอบนะฮะ เอางี้ใครชนะนะครับถือว่าชนะเลยแล้วกันนะลูกนี้นะโอ้มีใช้ของฮะยังไงฮะ
อืม
ผมว่าเน็ตผมมาต้องพยายามทำให้เสถียรฮะ
อ๋อชื่อ
เนี่ยมันไลฟ์มันจบไปละไลฟ์น่าจะจบไปแล้วมั้ง เฮ้ยไลฟ์มันต่อได้เหรอผม stop live ไปละ stop streaming มันต่อไปอีกนิดนึง น่าจะจบไปละ
อ่าใช่
เข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเนี่ย เออ
ยังไงยังไง
ไม่เข้า